เอา สวัสดีพี่น้อง ชาวช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์วัยรุ่นสร้างฝันนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวมาชม การ ยก ชุดปากชุดตู้ ของรถเกี่ยวสายัญนะครับ คันนี้ก็ชำแหละขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม คลิปที่แล้วนี่ได้ชม เขายก ลูกค้ายกส่วนที่ เป็นถังอุ้มถังเก็บข้าวนะครับเอาไปใส่กับรถเกี่ยวของเดิมนี่เป็น ตัว อาวดี
สวัสดีค่ะ
ของเดิมเป็นตัว รองกระสอบนะครับ แต่ว่าจะไปดัดแปลงเป็น เป็นเก็บถังบรรจุข้าวครับอุ้มอุ้มข้าวนะครับก็
ใครอยากได้ก็
นี่ครับ
ติดต่อมา
เอาชำแหละแล้วครับผมชุดนี้
ใครอยากได้ก็ชุดปากชุดคอนะ แล้วก็ ดาว
ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของใช่ไหม เดี๋ยวมีใครจองยัง
มีลูกค้าโทรมาถามเมื่อกี้ค่ะ แต่ว่าสายัญนั้นไม่อยู่ก็เลยยัง
อ๋อโทรมาถามโทรมาถามอยู่นะครับ
เรา
เอา เอาใครสนใจก็โทรมาครับผม โทรมาสอบถามราคากันได้ครับชุด ปาก พร้อมลูกดาวนะครับผม เอาไปเลยเอาไปเลย ขายถูกๆ เรียบร้อย มีลูกค้าจองยังครับตัวนี้
ยังเลยพี่
ยังไม่มีลูกค้าครับยังไงก็ ใครอยากได้ก็รีบติดต่อมาครับผม กำหนดราคายัง
ครับ
กำหนดราคายัง
สองหมื่นพี่
สองหมื่น สองหมื่นครับ
ดาวด้วยครับ
ลูกดาวสองหมื่นนะครับผม
คอนี่เลย ทั้งคอด้วย ใช่ไหม
ครับครับ
คอปากชุดปากชุดคอนี่
นี่ยกไหว
อ่ะ สองหมื่นครับสองหมื่นตัวนี้
หมด ไม่ไม่ก็อันนี้ไง ไม่รู้ไหวไหม
เสียโต้บอกว่าไหวไหม เสียโต้ยกไหวไหม ลองลองดูลองดู
สามจะรถมันเบาไง
ตัวนี้สามารถยกน้ำหนัก ไม่ถึงสามตันละมั้งตัวนี้
ตั้งหลักใหม่ก่อน มาตอนนี้ก็ขาย ใครจะไปยกอะไรไปยกเอาเลยครับ
เสียโตบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะยกไหวหรือเปล่าแต่ต้องลองดูครับ ชุดตู้ครับผม สีรอบอะไรก็ยังโอเคอยู่ครับ
ตู้ก็จะมาดูแล้วพี่
เขาจะไปดูตู้อีก
ครับ
อ๋อ
เท่าไหร่เนี่ย
สองหมื่น อ่าอ่า
แล้วตอนนี้ราคากำหนดยัง
แต่ดูสวยด้วยเนี่ย
สามหมื่นพี่
สามหมื่นเอาสามหมื่น
ลูกตู้เป็นสวย
สามหมื่นคือทั้งหมดเลยเนาะ
ครับทั้งหมดเลยครับ
ชุดหมดเลยเนาะเพราะว่า
สามหมื่น ต่อรองได้ไหมสามหมื่นเนี่ย
ครับ
ต่อรองได้ไหมอ่าได้ต่อรองได้ ก็ ใครชอบก็รีบติดต่อมาครับผมสามหมื่นต่อรองได้ และไอ้สองหมื่นนี้ต่อรองได้ไหมนี่ <laughs> ลูกค้าโดยมากก็เนาะอยากได้อยากต่อรองหน่อย
ใช่ใช่ใช่
อืม เข้ามาเข้ามามาดูก่อนเผื่อเจ้าของ ใจอ่อนขายให้ถูกๆ
ใช่ใช่
ติดตามนานยังพี่
อะไรนะ
ติดตามนานยัง
อูนานแล้วตั้งแต่เขาทำรถ รถ
รถเกี่ยวอ่ะอ๋อ
ตามนานแล้ว
เออ
อันนี้ยื่นไปถึงนั้นไหมนี่ ยื่นไปถึงนั้นไหม
เสียโต้
ยื่นถึงแหละแต่มันหนักมันจะยื่น
คิดหนักเลยครับผมว่าจะยกไหวไหม เพราะว่าเฮียบคันนี้รับน้ำหนักได้ประมาณ สามตันนะครับสามตัน หรือว่าสามร้อยกิโลนะครับ เอฟ ซี ถามช่วงล่างขายไหม <laughs> ชอบแต่ล้อใบแท็กนะพี่เนาะแหม ได้เครื่องได้เครื่องใหญ่ช่วงล่างปั๊มได้จบเลย เอาช่วงล่างตัวนี้ก็จะไปทำเป็นรถอัดฟางครับผม เห็นรถรถเกี่ยวเยอะแล้วลองทำรถอัดฟางดูหน่อย เออ เพื่อจะเจ๋วนะครับ เอาไหม เอาแล้วบอเอา ปิดการขายแล้ว
สองหมื่นโอ้คุ้มมากเลยนะใครได้ไปเนี่ย ทั้งหมดทั้งคอนี่ด้วย
ปิดการขายแล้วครับสองหมื่นตัวนี้
ดาวด้วยนะดาวด้วยคอด้วย
ทั้งลูกดาวทั้งเกลียวทั้ง ชุดอคอแล้วก็ปากนะครับ จบไปแล้ว เดี๋ยวมาชมครับผม ตัวนี้ขายสามหมื่นครับตู้ แล้วก็ปากนี่ขายสองหมื่นจบไปแล้วนะครับเหลือตู้ยังไม่จบนะครับ มาดูครับผมจะยกไหวไหม กลัวแต่ไอตัวนั้นอะไอ้อะไรนะเบลอะ
โอ้ยมันเรียงข้างหนึ่งไหม
เย็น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  ไปแล้วครับไปแล้วครับ เดี๋ยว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  เอาเข้าหน่อยเอาเข้าหน่อย ผมว่าน้ำหนักไม่ไม่ถึงสามร้อยกิโลหรอกครับผม เอาใครจะเอาขึ้นรถไปเลย ไปส่ง
ได้ไหม
ใครจะเอาไปส่งเลย
รถไปส่งแล้วเนี่ย
พร้อมส่ง โอ้ เจ๋วเลยครับเฮียบตัวนี้ นี่แหละครับถ้ามีอุปกรณ์ทุ่นแรงนะก็ มันก็สะดวกแบบนี้แหละครับ สวยสวยสวย เรียบร้อยแล้วครับ ของเกษตรเนาะรุ่นก่อนๆก็ดีเนาะก็มีลูกยาง รองเนาะ นี่แหละครับ ทำแบบนี้มันง่ายแบบนี้แหละครับเวลา ถอดเวลาย้ายเวลายกแบบนี้เนี่ยมันง่ายครับ ไม่ต้องตัดนะครับไม่ต้องตัด
ไม่เอาไม้รองบ่ ไม่เอาไม้ไปรองบ่
ไม่ต้องเลย เดี๋ยวเขาจะมาดูนะครับ
ฮะ โทรเอาตัดสินใจเลยพร้อมส่ง
ลองดู
เนาะมีแบบนี้แล้วก็คือไปส่งเลยอ่ะ
ใช่ใช่ ลงเลย
โอ้จบแล้วครับเฮียบคันเดียวนี่ สายันน่าจะจัดเฮียบไว้สักคัน เห็นว่าจะทำเฮียบไอ อันนี้ประสงค์อยู่
บ่
เอฟ ซี ก็ส่งไอตัว ปั่นกระบอกไฮดรอลิกมาให้ โอเคครับผมช่วงล่างนี้แจ๋วเลยครับ ของพี่ช่วงล่าง น้ำหนักได้ครับ น้ำหนักไม่ถึงสาม สามตันนะครับ เอาหมุนหมุน สวยงามสวยงาม ก็มีเครื่องทุ่นแรงแบบนี้ก็กระชับเวลาไปหน่อยครับพี่น้อง กระชับเวลาไปเยอะเลยครับ โอเคโอเคพอดีพอดี เอา แจ๋ว <laughs> แจ๋วแจ๋วเอาเรียบ